ถือว่าใหญ่ครับเนี่ยตัวเนี้ยครับสี่คนโอบนะครับเนี่ย จ้าเอครับทุกคน สวัสดีครับ เจอกับผมนะครับ Doi Matters นะครับผม ก็วันนี้ผมอยู่ที่ป่าลึกนะฮะ โอ้ยเดินมาเมื่อกี้เหนื่อยมากครับ อ่า ตรงนี้เป็นเถาวัลย์นะฮะเห็นไหม มันใหญ่มากครับ ก็มาเจอกันนะครับวันนี้ผมพาเดินป่านะฮะ ในป่าลึกนะฮะ มาคนเดียวนะครับวันเนี้ย โอ้ ถือว่าเดินมาเหนื่อยนะครับ เดี๋ยว อ่า จะดูว่ารอบๆแถวนี้มันมีอะไรบ้างนะฮะ เราจะได้ อ่าถ่ายให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับว่า อ่าในป่าลึกอย่างเงี้ยมันมีอะไรสวยงามแล้วก็มีอะไรที่ อ่าสามารถที่จะทำหาที่พักหรือว่า อ่าดูกันนะว่าผมจะผูกเปหรือว่าสร้างที่พักดีนะครับ ป่าลึกนี่มีเสียงนกเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนกนะฮะ เจี้ยวเจี้ยวเจี้ยวนะครับเยอะมากครับแต่ตอนนี้มันเงียบไปแล้วนะครับ โอเคอย่าลืมติดตามนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะทำอะไรนะครับโอเคครับ let's go ครับผม ครับ เพื่อนๆนะครับ ป่าลึกอย่างนี้มันมีเสียงนกร้องเพลงอะ อ่าเพราะมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป่าลึกนะฮะ ฟังเสียงนกนะฮะร้องเพลงนะครับ ได้ยินกันใช่ไหมครับ อ่า ส่วนตรงนี้นะฮะจะมีต้นไม้ใหญ่ไหมฮะตรงนี้ อ่าขึ้นตรงหนองตรงนี้นะฮะแล้วก็มีใบตองสานะฮะ ป่าแถวบ้านผมนะฮะ ก็จะเป็นป่าอย่างนี้นะฮะเนี่ย เป็นป่าต้นน้ำจริงๆเลยนะฮะ อ่าเวลาเดินไป เอ่อภูเขาลูกไหนนะครับก็จะมีป่าต้นน้ำอย่างนี้นะฮะ ป่าต้นน้ำนี้ตลอดเลยนะฮะ เห็นไหมฮะต้นไม้สูงมากเลยต้นเนี่ยใหญ่อยู่นะ ป่าดิบเขาและต้นไม้ต้นนี้ใหญ่อยู่นะฮะ นี่ เพื่อนๆครับผมเจอ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นหนึ่งกันนะ เนี่ยถือว่าใหญ่นะในป่าลึกอย่างเงี้ยในป่าดิบเขาอย่างเงี้ย ถือว่าใหญ่นะฮะแล้วก็มีโพรงตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เลย ไม่รู้เป็นโพรงอะไรนะฮะเหมือนจะเป็นโพรงสัตว์อะไรพวกนี้ฮะ อ่า ถือว่าใหญ่ครับ ยิ่งเดินขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเจอต้นไม้ที่ใหญ่ๆอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ แต่มันก็จะลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เดินคนเดียวมาคนเดียวก็อันตรายนะฮะ ผมพยายามที่จะไม่เดินลึกไปกว่านี้นะครับถ้ามันลึกกว่านี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้น อ่าอาจจะลำบากนะครับ เพื่อนๆครับรู้ไหมครับว่าผมเจออะไรครับ หน้าฝนอย่างนี้นะฮะจะก้าวสู่หน้าฝนนะฮะอ่าไม่ใช่ดีหน้าฝนนะฮะ อ่าไปฝนแล้วเนาะแต่ว่าฝนยังตกนะฮะ มันมีนะ กระโถนพระฤาษีนะฮะ ขึ้นมันเยอะมากเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะเนี่ย อันนี้ก็อีกตุ้มหนึ่งนะฮะเนี่ย โอ้โหนี่ยังบานไม่เต็มที่แต่ว่ายังมีหลายลูกนะฮะเนี่ย นี่ครับนี่ อันนี้ก็ที่บานไปแล้วเนาะ โอ้โหเยอะมากครับนี่นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะฮะเนี่ย แถวนี้มีเยอะนะฮะเนี่ย นี่ครับ ในป่าดิบเขาแถวบ้านนะฮะ จะมีอย่างนี้ฮะ ถือว่า หาชมยากนะฮะกระโถนพระฤาษีนะฮะ นี่ครับเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะฮะเนี่ย มีหลายตุ้มมากเลยฮะ นี่ครับเนี่ยเต็มเลยนะฮะ น่าจะเป็นแหล่งของมันนะฮะกระโถนพระฤาษี มันมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งไม่ได้ใหญ่มากนะแต่พอได้อยู่นะฮะ ต้องรอให้มันตูมบานเต็มที่นะฮะเนี่ยผมเจอได้เยอะมากเลยครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ ห้า สิบเอ็ดนะฮะที่มันตูมแล้วนะฮะเนี่ยบานบานแล้วนะตรงเนี้ย โอ้โห อันนี้อีกอันหนึ่งฮะโอ้โห ผมเหยียบใส่นะฮะโอ้โห ไปได้อ่านิดหน่อยนะฮะน่าจะไม่เป็นไรเนาะ โอเค โอ้โหถ้ามาบานน่าจะสวยงามอ่าถ้ามาบานน่าจะสวยงามมากนะฮะ โอ้ ครับเพื่อนๆฮะ อย่างที่เห็นนะฮะเนี่ย กระโถนพระฤาษีนะครับกลางป่าลึกนะครับ โอ้ มันชื้นอย่างนี้นะครับมันไอกระโถนพระฤาษีมันจะขึ้นเป็นกาฝากนะฮะกาฝากแล้วก็ อ่ากิ่งเกาะตาม อ่ารากไม้นะฮะ แต่ว่ามันสวยงามนะฮะ โอ้ เยอะมากตรงเมื่อกี้ครับ เพื่อนครับเนี่ยผมเจอแล้วนะครับเนี่ย มันเยอะจริงๆนะฮะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ที่บานอยู่นะฮะก็มีอยู่ดอกนี้นะฮะเนี่ย แล้วก็อีกดอกหนึ่งนะฮะเนี่ยอันนี้เยอะมากครับขึ้นเต็มมากนะฮะ นี่ ว้าสวยงามครับ นี่ครับ นี่ ที่มันมีที่ตายไปก็มีนะฮะเนี่ยเยอะครับ ถือว่าเยอะมากครับเนี่ย โอ้โหเป็นแหล่งของมันเลยนะฮะตรงเนี้ย เป็นแหล่งเป็นแหล่งกระโถนพระฤาษีเลยนะฮะ เยอะจริงๆครับ หายากนะครับ ต้องรอหน้าหน้าหน้าฝนนะฮะถึงจะออกมาอย่างนี้เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นลำห้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เสียงน้ำได้ยินกันใช่ไหมฮะ ไหลตลอดเลยนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะเถาวัลย์ตรงนี้ อ่าขึ้นสวยงามเลยนะฮะ เพื่อนๆครับเนี่ยผมเจอ เถาวัลย์นะฮะเนี่ย เถาวัลย์นี่มันมันแบนนะฮะ <laughs> โอ้โหเท่าฝ่ามือผมเลยนะฮะ แบนตั้งแต่ข้างล่างเลยนะนี่ ขึ้นมา แล้วก็เลยขึ้นข้างบนฮะเนี่ย สูงมากครับ ว้า นี่ครับ เถาวัลย์นี่มีประโยชน์นะฮะเพราะว่าเวลาเดินป่าไม่มีน้ำสามารถที่จะตัด มาทำเป็นน้ำได้นะฮะ เพื่อนๆครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ ต้นไม้เนี่ยมันยืนเนี่ยยืนต้นกันสามสี่ต้นเนี่ยเห็นไหม ถ้ามองจากตรงนี้มันสวยสวยงามมากนะครับถ้าถ้าทุกคนได้มาอยู่ยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ยที่ผมนะฮะเนี่ย เป็นต้นไม้ที่สวยนะผมลองไปยืนอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ นี่ ลองเอามุมกล้องไปอย่างนี้ เป็นเหมือนว่าเราอยู่ ระหว่างต้นไม้สี่ห้าต้นนะฮะโอบล้อมเรานะฮะเนี่ย อ่าสวยงามเลยฮะ เวลาต้นก็ถือว่าใหญ่ใหญ่พอสมควรนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆครับผมเดินไปผมก็ยังเจอนะฮะเนี่ยเห็นไหม กระโถนพระฤาษีนะเนี่ย มีเยอะมากครับในป่านี่ฮะ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ บานสวยงามนะฮะ ว้าวนี่ครับ นี่เลย ว้าสวยงามครับ ผมไม่รู้นะว่ามีสรรพคุณ ทางยาหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามันสวยจริงครับนี่เต็มไปหมดเลยครับนี่ อย่างเยอะครับเพื่อนๆครับ ว้า อ่าผมเจอตรงนี้อีก ผมเจอดอกที่มัน สวยนะครับดอกเนี้ย เห็นไหมครับสวยงามสวยงามมากครับดอกนี้ อืม เจอแล้วนะฮะเนี่ย รอยที่มันตายไปแล้วก็มีนะฮะเยอะ นี่ครับสวยงาม เพื่อนๆครับน้ำใสมากเลยครับ อ่า ใสสดชื่นมากครับเพื่อนๆครับน้ำตรงนี้นะครับ ป่าใหญ่ดีนะครับตรงนี้ครับ ป่าสวย อืม ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย อืมอบสองสามคนนะถึงจะ ถึงจะได้นะฮะอบสามคนนี่ถือว่าต้นใหญ่นะ นี่ อยู่กลางข้างเอ่ออยู่กลางลำลำธารเลยนะตรงนี้เห็นไหม สูงมากครับ สูงข้างบน โอ้ ถ้าขึ้นไปน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับต้นไม้ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาสำรวจพื้นที่ป่าแถวนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะนอนป่าหรือเปล่าเนาะ วันนี้ ก็ ถือว่าสำรวจพื้นที่ตรงนี้จะพยายามขึ้นไปตามลำห้วยนะฮะ อ่าตอนนี้ผมก็เดินก็เหนื่อยอยู่นะ เพื่อนๆครับ ผมเจอ นี่ครับผลไม้นะฮะ ผลไม้ป่านะครับผม เนี่ย อันนี้มันกินไม่ได้นะครับ มันเหมือนกับว่าเป็น อ่าลูกของเถาวัลย์นะฮะมันกินไม่ได้แต่ว่านกพวกนี้น่าจะกินนะฮะ แต่คนกินไม่ได้ครับ นี่ครับ กินไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะของเถาวัลย์ต้นนี้เนาะ เขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะ ภาษากะเหรี่ยงน่าจะมีชื่อเรียกนะฮะ แต่ภาษาไทยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะฮะ อ่า เป็นป่าดิบขาวอย่างนี้นะฮะ เพื่อนๆครับผมเจอ ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับเนี่ย ต้นใหญ่มากครับเนี่ย สี่คนโอบนะครับสี่คนโอบ อ่าเห็นไหมฮะ แต่ว่าข้างบนนะมันเหมือนมันโค่นไปแล้วนะแต่มันเหลือแต่เหมือน เหมือนแต่เหลือแต่ครึ่งนะฮะครึ่ง ครึ่งต้นนะฮะหรือว่าเหมือนเหมือนว่าบนฟ้าผ่าแล้วเลยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ขึ้นอยู่ข้างทางตรงนี้เลยนะครับ ยิ่งเดินขึ้นไปเรื่อยๆตามลำธารนะครับก็จะเจอต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับในป่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเห็นเต็มๆนะว่า มันใหญ่แค่ไหนนะครับต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ใหญ่เลยนะฮะนี่ ถือว่าใหญ่ครับเนี่ยต้นนี้ครับสี่คนโอบนะครับเนี่ย สี่หรือห้าคนโอบนะครับเนี่ย ว้าวตะไคร่น้ำใช่ไหมครับเขาเรียก สวยครับ ขึ้นตามต้นไม้นะเนี่ย ป่าดิบเขาอย่างนี้นะฮะ อ่า ชื่นใจมากครับเวลามาเดินป่าแล้วเจออย่างนี้ฮะ ครับ เพื่อนๆครับผมเจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะฮะ โอ้ มันมีเถาวัลย์ขึ้นเต็มเลยนะครับต้นเนี้ย สูงมากครับ นี่ฮะ ใหญ่นะฮะเนี่ย ใหญ่มากครับต้นนี้ โอ้ถ้าขึ้นไปข้างบน น่าจะขึ้นได้นะ ต้องใช้ความสามารถนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าสูงนะครับต้นเนี้ย มีเถาวัลย์ขึ้นเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันสูงแค่ไหนต้นนี้ นี่ครับ นี่ครับ ว้าสูงมากครับ ครับเมื่อกี้เพื่อนๆได้ยินเสียงเสียงร้องไหมครับ อันนี้คือเสียงร้องของชะนีนะครับเนี่ย เนี่ยอยู่ไกลจากผมไม่เท่าไหร่นะฮะถ้าผมเดินไปเนี่ยน่าจะน่าจะเจอนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวมันกลัวนะถ้าเดินไปอาจจะ มีต้นไม้หายไปข้างในเลยก็ได้เนาะ โอ้ยปกติมันน่าจะมีอยู่สักสองตัวสามตัวนะครับชะนีครับ ฝูงน้อยๆครับไม่ได้ฝูงเยอะเพราะว่าเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวมั้งฮะชะนี <laughs> เขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะรักดีเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวนะฮะมีผัว มีเมียคนเดียวเนาะ อ่านี่ข้อมูลที่ผมรู้นะแต่ว่าถ้าใครว่ามันไม่จริงก็คอมเมนต์ใต้ใต้วิดีโอได้นะฮะผมรู้เท่านี้นะฮะชะนีเป็นสัตว์รักเดียวใจเดียวนะครับ <laughs> โอเคครับเนี่ยได้ยินเสียงดังมากนะฮะ อ่า อ่า โอ้เพื่อน ป่าใหญ่เนาะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับต้นไม้กับเถาวัลย์นะฮะเนี่ย ยิ่งเดินขึ้นก็ยิ่งเอ่อยิ่งเดินตามลำห้วยเรื่อยๆนะครับก็ยิ่งเจอต้นไม้ใหญ่ๆเรื่อยๆนะฮะเนี่ย มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมเดินไปฝั่งนู้นนะครับผมว่าน่าจะเจอนะฮะตัวชะนีนะฮะ แต่ว่ามันขึ้นสูงอยู่นะเป็นชันอยู่นะฮะ อ่า ชันมากเดี๋ยวอาจจะต้อง อ่าดูแถวนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ป่าตรงนี้เป็นป่าดิบเขานะครับผมก็ เดินคนเดียวก็ระวังนะอาจจะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ ต้องระวังดีๆนะครับ ขึ้นไปนะครับก็เจอเนี่ย พงไม้นะฮะไม่ใช่พงไม้นี่เป็น รากไม้ของต้นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแล้วนะเนี่ย โอ้ใหญ่มากครับ อ่าเห็นไหมฮะข้างบน ว่าใหญ่นะในป่าดิบเขาอย่างเงี้ยฮะ โอ้เห็นไหมฮะใหญ่ครับ อ่าถ้าให้ ต้นนี้นะฮะถ้าให้คนโอบนี่ก็น่าประมาณสักสามสี่คนนะฮะเนี่ยโอบนะถือว่าใหญ่นะ ใหญ่มากครับสวยงามครับ แล้วก็ขึ้นแบบตรงมากครับต้นเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นไปได้เนาะ สมมตินะแค่สมมตินะฮะ ถ้าเอาเลื่อยเป็นไม้อะไรพวกนี้มันจะสวยงามนะครับได้ไม้แผ่นเยอะมากเลยนะหลาย หลายซิกเลยนะฮะเรียกว่าซิกใช่ไหม เนี่ยเยอะมากครับแต่ว่ามันเป็นป่าดิบเขาป่าอนุรักษ์นะครับไม่ควรทำไม่ทำดีกว่าเนาะมันไม่ดีนะครับ ควรที่จะรักษาไว้นะต้นไม้ใหญ่นี่ครับมันหายากนะฮะ ก็วันนี้ผมพาสำรวจป่าต้นน้ำนะครับ ว่า สวยงามครับถือว่าคุ้มค่านะครับที่ผมได้ พามาตรงนี้นะฮะ นานๆแล้วนะนานแล้วผมไม่ได้ขึ้นมาป่าต้นน้ำนะครับเพราะว่า อ่าขึ้น ขึ้นไปล่าสุดล่าสุดคือตอนที่อายุยังน้อยมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็เลย เห็นความเปลี่ยนแปลงนะเยอะแยะมากมายครับของป่าตรงนี้นะครับ อ่ายิ่งนานขึ้นนานขึ้นต้นไม้พวกนี้ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนป่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันใหญ่มากนะครับต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย แล้วก็มีสัตว์ต่างๆนานานะครับเต็มไปหมดนะครับเมื่อกี้ตอนที่มาก็เจอพวกเก้งนะแต่ผมถ่ายไว้ไม่ทันเป็นเก้งกวางเนี่ยฮะ มันวิ่งเร็วมากครับถ่ายไว้ไม่ทันจริง อ่า โอเค ก็ถ้าเดินขึ้นไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆครับแต่ว่าผมว่าวันนี้ อาจจะต้อง อ่าหยุดไว้ตรงนี้นะฮะ เหนื่อยเหมือนกันฮะเดินขึ้นไป เพื่อนๆครับผมเจอ ลูกอะไรไม่รู้นะฮะ มันหอมนะ หอมมากครับ หอมมันสุกๆแล้วมันดูหอมนะ ได้กลิ่นหอม ไม่รู้ว่ามันกินได้นะ แต่เหมือนเหมือนกินได้นะฮะ นี่ครับเนี่ย เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ แต่เหมือนจะกินได้นะฮะรู้สึกว่าเขากินกันอยู่นะชาวบ้านแถวนี้ นี่ครับมีเม็ดอย่างนี้นะฮะเนี่ย โอ้โหเม็ดใหญ่มากครับ เพื่อนๆครับก็เจอต้นไม้อีกต้นหนึ่งแล้วนะฮะนี่ ใหญ่ครับ ใหญ่สูงมากครับ ถ้าเทียบกับตัวผมนะนี่ ใหญ่มาก อบประมาณสามคนนะฮะต้นใหญ่อย่างเงี้ยครับต้นนี้สามคนนะฮะ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมหิวน้ำนะฮะ พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า เชิญครับ ครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็ ก็พาสำรวจป่านะครับป่าดิบเขานะครับ มีต้นไม้สวยงามมากนะครับ เจอ อ่าพืชพันธุ์ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็น กระโถนพระฤาษีนะฮะ แล้วก็ต้นไม้สูงๆนะฮะ แล้วก็ลำห้วยที่เป็น ลำธารเป็นป่าต้นน้ำจริงๆนะครับ อ่าวันนี้ก็คง คงไม่ได้นอนป่านะฮะ อ่า ก็ พักก่อน แต่ว่าก็ต้อง ร่ำลากันตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปผมนะครับ Doi Matters นะครับก็อย่าลืม กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอผมได้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูธรรมชาติในป่าเขาอย่างนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ได้ซึมซับกับเสียงนกเสียงป่าไม้นะฮะเสียงลมเสียงน้ำนะครับในป่าเขาอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าป่าในประเทศไทย มันมีไม่ค่อยเยอะนะนะฮะ ต้องพยายามที่จะต้องรักษาไว้นะครับไม่งั้นนี้ อ่าป่าหมดนี่อากาศร้อนนะ อ่าป่าดิบเขาอย่างนี้ฮะมีไม่กี่แห่งนะในประเทศไทย โอเคครับวันนี้ก็ต้องลากันตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่กับผมไปนานๆนะครับจะได้เอาวิดีโอเนาะถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปมาไปไหนมาไหนให้ทุกท่านนะฮะได้ดูกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบายครับ